มีคนคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random หากคุณเลื่อน feed มาเจอคลิปนี้แสดงว่ามีคนกำลังคิดถึงคุณอยู่หนักมากแต่ไม่กล้าแสดงออก เขาเป็นใครขอดูพลังงานกันหน่อยอะอาการมันเป็นยังไงขอดูพลังงานหน่อยนะคนที่คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่กล้าแสดงออกคนนี้เป็นใครอย่างไร ดูจากพลังงานต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เสน่ห์คุณแรงมากนะ เสน่ห์คุณแรงมากนะคนที่คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่กล้าแสดงออกอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะแต่ว่าเสน่ห์ของคุณออร่าของคุณอาจจะไปเตะตาเตะใจเขาทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนมีแรงผูกพันอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกคิดถึงคุณตลอดเวลาหรือตัวคุณอาจจะเป็นคนมีเจ้าของแล้วแต่ทำให้ใครบางคนนึกถึงและคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะเสน่ห์ของคุณเนี่ยแหละนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าเขาคนนี้เป็นใครอย่างไรดูจากพลังงานคนคนนี้อยู่รายล้อมรอบตัวคุณอาจจะเป็น คนที่ทำงานเดียวกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเป็นเพื่อนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณเลยเป็นคนใกล้ชิดคุณนี่แหละนะคะแล้วเขารู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้คุณแล้วได้รับพลังงานดีๆเหลือเกินนะมีพลังงานบวกนะอยู่ใกล้คุณแล้วมันมีความสุขมีความสุขกายสบายใจมีความผ่อนคลายคุณเป็น safe zone ให้กับเขาคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาคุณเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขารู้สึก มีความสุขอะนะแล้วก็มีความสบายใจที่จะอยู่ด้วยนะคุยอะไรกับคุณแล้วมันรู้สึกสบายใจนะ คนคนนี้ไม่เพื่อนก็พี่ก็น้องอยู่รายล้อมรอบตัวเผลอๆสนิทกันด้วยนะคนคนนี้คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่กล้าแสดงออกหรือบางครั้งบางทีอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแต่ปฏิเสธตลอดนะหรือทำเหมือนไม่ค่อยสนใจคุณทำเหมือนแบบว่าบางครั้งบางทีทำเหมือนรำคาญคุณแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแอบคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแฮะเนี่ย คิดถึงอยู่ตลอดเวลานะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะด้วยความเป็นเพื่อนกันพี่กันน้องกันนะหรือสนิทสนมกันทำให้เขาไม่กล้าที่จะ แสดงออกความรู้สึกมากนักเพราะไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดแสดงมากไปหรือแสดงออกอะไรออกไปหรือพูดอะไรออกไปหรือแสดงอาการอะไรออกไปเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกอย่างไรมันมีความรู้สึกกลัว มันมีความรู้สึกกลัวมีความรู้สึกไม่กล้านะ เป็นความรู้สึกของความไม่กล้าเลยนะไม่กล้าแสดงออกเยอะกลัวคุณจะไม่เหมือนเดิมกลัวจะเสียคุณไป นี่คือพลังงานของเขานะสำหรับคนที่กำลังคิดถึงคุณมากแต่ไม่กล้าแสดงออกณขณะนี้นะ